นัทตอนสองแน้วเค็มหอมานี่เห็ดบดเด้อ Today. day. บ้านนี่นออคตบ้าขายเ็เห็ดพี่น้องเห็ดบดเดินนี่เด้อเดมันแตงมีเบิดเจ๊ชิมิะุกน้องไม้นก หมูปีกปีกล้วยมดหลายเนาะ,ะเห็ดมด

หลายลายอย่าหานติปูเนี่ยไป 来，不吧。<noise> <noise> <noise> หนุกเขานักถ่ายเลอมันโรมีแล้วสามาเป็นมาพิสเออ เลียพักาดเลยหรอือว่าักาดปักสะลัดผักเติมผักบุง้งหล เมืองอาจจะผ่อนเล้อหลาทุงเถืง่งฮะครบจังอิน hả chi nhãn bài thân đi bài thắng đi mở vào tiền mùa hay họ hả tiền mặn đấy anh đi tiền nhăng đi tiền cay quá anh đi tiền mùa anh đi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video

ชื่อผมคือ,คอน,นี่ก็ได้ได้นะอันนี้คือตลาดเนื้ออาจพรเตลาดเนื้อข้างในนอตลาดเนื้ออา,อาจพรตลาด พุงเีอง่ปุนตลาดนัดวันจันทร์กับวันพระัสทนาาเปิดนะอนนไปเจ็บไป

là không nào đây số này mong tròn luôn số này khoảng khoảng Chạy ở con này nè dây nhục thịt đâu đây nhờ, cái con này dây nhăn đây nhăn chìm bởi chìm đấy không บอกทุกคนเร็วเลยยังกินเร็วเอออันนี้ก็ขนมทอดก้วยทอดทอดดอกโอ้โหลายเลยนะเว้ยอืมมือกับบูชิงเหื่อได้หน้องเด้อ,ดอ,อื่นเดๆเขาอีเหือแล้วคิดลาดมอจอดรถเนาะอันนี้คือ ั้งตลาดจะคุณงขึ้นหน้าตลาด